สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอเดียลงทุนครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเจาะลึกกันถึงผลประกอบการไตรมาสที่ 2 ปี 2025 ของGeneral Motors หรือว่า GM ที่เรารู้จักกันดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็มาจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งเอกสารแถลงข่าวโดยตรง เอกสารนำเสนอผลประกอบการหรือ Earnings Deck แล้วก็จดหมายถึงผู้ถือหุ้นฉบับล่าสุดเลย
ค่ะ ครบถ้วนเลยค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจสถานการณ์เงินปัจจุบัน แล้วก็ทิศทางกลยุทธ์ของ GM นะครับ ว่าท่ามกลางสภาวะตลาดที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วแบบนี้เนี่ยเขากำลังจะไปทางไหน
ใช่ค่ะ เพราะมันมีหลายประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ ในไตรมาสนี้
ครับ อย่างที่ผมเห็นผ่านๆตานะครับ ก็มีเรื่องแบบยอดขายที่ดูเหมือนจะยังดีอยู่แข็งแกร่ง แต่เอ๊ะทำไมกำไรมันดูเหมือนจะลดลง หรือว่าเรื่องการเติบโตของกลุ่มรถ EV ที่แบบหลายคนก็จับตามองอยู่
ใช่เลยค่ะ ค่าดูภาพรวมผลประกอบการไตรมาส 2 นะคะ ก็มีทั้งเรื่องดีๆ แล้วก็เรื่องที่อาจจะต้องจับตาดูใกล้ชิดนิดนึงค่ะ คือ GM เขาก็รายงานรายได้รวมมาที่ 47.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็ลดลงนิดหน่อยค่ะ ประมาณ 1.8%ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้า
อือฮึนิดหน่อยนะครับ 1.8%
แต่ว่านะคะ ถ้าไปดูที่กำไรสุทธิส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้น อันนี้ล่ะค่ะที่ลดลงไปพอสมควร อยู่ที่ 1.9 พันล้านดอลลาร์ ลดลงไปถึง 35.4%เลยค่ะ
โอ้โห 35%เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าดูตัว EBIT adjusted หรือกำไรก่อนดอกเบี้ยภาษีที่เขาปรับปรุงแล้วนะคะ ให้สะท้อนผลการดำเนินงานปกติจริง ๆ เนี่ย ก็อยู่ที่ 3.0 พันล้านดอลลาร์ ลดลงไป 31.6%ค่ะ
อืม ตัวเลขลดลงชัดเจน
ค่ะ ส่วนกำไรต่อหุ้นปรับปรุงหรือ EPS diluted adjusted นะคะ ก็อยู่ที่ 2.53 ดอลลาร์ ลดลง 17.3%ค่ะ
ครับผม
แต่ถึงแม้ว่าตัวเลขกำไรส่วนใหญ่จะลดลงนะคะ GM เขาก็ยังคงคาดการณ์ผลประกอบการทั้งปีไว้เท่าเดิมนะคะ ยังไม่ได้มีการปรับลดลงค่ะ
อ้าวเหรอครับ ทั้งๆที่กำไรไตรมาสนี้ลดลงไปพอสมควรแต่ยังมองทั้งปีเท่าเดิมเหรอครับ
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจ อาจจะต้องไปดูรายละเอียดกันต่อว่าเขาคาดหวังอะไรในครึ่งปีหลังนะคะ
ครับ ประเด็นเรื่องกำไรลดลงนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราไปดูข้อมูลอีกด้านหนึ่ง คือส่วนแบ่งการตลาดในสหรัฐของ GM เนี่ยเขาเพิ่มขึ้นเป็น 17.4%นะครับ แซงค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมไปอีก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังครองตำแหน่งผู้นำตลาดสำคัญสำคัญอย่างรถกระบะ full size กับพวก SUV ได้อย่างเหนียวแน่นเลย แถมยอดขายรถ crossover ก็ยังทำสถิติใหม่ได้อีก
ถูกต้องค่ะ
อันนี้มันก็เลยทำให้คิดว่า เอ๊ะ ถ้ายอดขายดี ส่วนแบ่งตลาดเพิ่ม แสดงว่ารายได้หรือยอดขายเนี่ยไม่น่าใช่ปัญหาหลัก แต่ปัญหามันน่าจะอยู่ที่ฝั่งต้นทุน หรือว่าค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ชี้ได้ตรงประเด็นเลยค่ะ ปัจจัยหลักๆ เลยคือเรื่องต้นทุนที่สูงขึ้นอย่างชัดเจนมากๆ เลยไตรมาสนี้ ตัวการสำคัญมากๆ เลยนะคะ คือผลกระทบจากเรื่องภาษีศุลกากรที่สหรัฐเรียกเก็บนะคะ อันนี้กระทบ GM โดยตรงไปเลยถึง 1.1 พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสเดียว
โอ้โห พันล้านเหรียญเฉพาะภาษีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เฉพาะไตรมาส 2 นะคะ แล้วยังไม่หมดค่ะ นอกจากนั้นยังมีค่าใช้จ่ายจากการปรับปรุงสต็อกรถยนต์ EV อีกประมาณ 0.6 พันล้านดอลลาร์
อืม
แล้วก็มีค่าใช้จ่ายด้านการรับประกันสินค้าที่เพิ่มขึ้นอีก 0.3 พันล้านดอลลาร์ค่ะ
ครับ รวมๆกันนี่ก็เยอะมากเลยนะครับ
เยอะมากค่ะ แม้ว่า GM เขาจะพยายามประหยัดต้นทุนในด้านอื่น ๆ นะคะ ซึ่งเขาก็ทำได้ดีประหยัดไปได้ 0.8 พันล้านดอลลาร์ แล้วก็ราคาขายเฉลี่ยต่อคันหรือ ATP เนี่ยก็ยังสูงอยู่ค่ะ เกิน 51,000 ดอลลาร์ต่อคัน
ครับ ก็ถือว่ายังขายได้ราคาดี
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันก็ยังไม่เพียงพอที่จะไปชดเชยภาระต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมา โดยเฉพาะจากเรื่องภาษีกับเรื่อง EV นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เท่ากับว่าตอนนี้ GM กำลังเจอศึกสองด้านเลย คือปัจจัยภายนอกอย่างเรื่องภาษีที่ควบคุมยาก กับต้นทุนภายในที่เกิดจากการเปลี่ยนผ่านไปสู่ EV นี่แหละ ที่มันกดดันความสามารถในการทำกำไรอย่างหนักเลย
ถูกต้องค่ะ
ถึงแม้ว่าธุรกิจหลักในสหรัฐพวกรถกระบะรถ SUV จะยังไปได้ดีอยู่ก็ตาม
ใช่ค่ะ ฐานลูกค้าตรงนั้นอย่างแรงมาก
แล้วทีนี้เรื่องภาษีที่เมื่อกี้บอกว่ากระทบไตรมาสเดียวก็พันล้านเหรียญแล้ว แล้วเห็นว่ามีการคาดการณ์ว่าอาจจะกระทบทั้งปีได้ถึง 4-5 พันล้านเหรียญเลยเหรอครับ
มีการประเมินไว้ประมาณนั้นค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมาก
ครับ แล้ว GM เขามีแผนจะรับมือกับเรื่องนี้ในระยะยาวยังไงบ้างครับ นอกเหนือจากการที่บอกว่าตั้งเป้าจะลดผลกระทบลงสัก 30%
ค่ะ การลดผลกระทบ 30%ก็เป็นเป้าหมายหนึ่งนะคะ แต่ว่าวิธีการเนี่ยมันต้องทำหลาย ๆ อย่างประกอบกันไปค่ะ อย่างแรกก็คือต้องไปปรับเปลี่ยนเรื่องของแหล่งผลิตชิ้นส่วน หรืออาจจะรวมถึงตัวรถยนต์บางรุ่นด้วย เพื่อลดการพึ่งพาการนำเข้าที่โดนภาษี
อ๋อ หาทางผลิตในประเทศมากขึ้น หรือย้ายฐานผลิตไปประเทศที่ไม่โดนภาษีว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ต้องหาทางลดต้นทุนส่วนอื่น ๆ อย่างจริงจังมากขึ้นด้วยค่ะ ทั้งในกระบวนการผลิต การจัดซื้อจัดจ้างต่างๆ
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องคือการบริหารจัดการราคาขายค่ะ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายพอสมควรในภาวะที่การแข่งขันก็สูง
จริงครับ ขึ้นราคามากไปลูกค้าก็อาจจะหนี
ใช่ค่ะ ซึ่งในไตรมาส 2 ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เพิ่งจะเริ่มต้นมาตรการเหล่านี้ไปนะคะ ก็เลยอาจจะยังเห็นผลในการชดเชยกลับมาไม่มากนัก เผลอๆนะคะ ไตรมาส 3 เนี่ยอาจจะเห็นผลกระทบสุทธิจากภาษีสูงกว่าไตรมาส 2 อีกด้วยซ้ำ เพราะว่ามาตรการรับมือมันอาจจะยังไม่เห็นผลเต็มที่นะคะ
ก็ต้องติดตามกันต่อไปในไตรมาส 3 นะครับ
แต่ว่ามีอีกเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ คือการที่ GM ประกาศลงทุนใหญ่เพิ่มเติมอีก 4,000 ล้านดอลลาร์ ในโรงงานที่สหรัฐอเมริกาเลยนะคะ
4,000 ล้านเหรียญลงทุนอะไรครับเนี่ย
เป็นการลงทุนเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในหรือรถ ICE นี่แหละค่ะ
เอ๊ะ ลงทุนเพิ่มฝั่งรถน้ำมันเหรอครับ ผมนึกว่าเขาจะมุ่งไปทาง EV อย่างเดียวซะอีก เพราะผู้บริหารเขาย้ำตลอดว่า EV คือดาวเหนือ คือเป้าหมายหลัก
นั่นน่ะสิคะ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก คือเขาลงทุนเพิ่มกำลังการผลิตให้กับรถยนต์ ICE ที่เป็นรุ่นทำกำไรหลักๆ ของเขา อย่างพวกรถกระบะ full size แล้วก็รถ SUV ขนาดใหญ่
อ๋อ เน้นตัวทำเงิน
ใช่ค่ะ ซึ่งการลงทุนก้อนใหญ่นี้มันก็มองได้หลายมุมนะคะ มุมหนึ่งก็คือเป็นการลงทุนเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับฐานที่มั่นเดิม ที่ยังสร้างกำไรได้มหาศาล แล้วก็อีกมุมหนึ่งมันอาจจะช่วยลดความเสี่ยงด้านภาษีศุลกากรในระยะยาวได้ด้วย ถ้าหากว่าการลงทุนนี้มันเกี่ยวข้องกับการผลิตชิ้นส่วนหรือเครื่องยนต์สำคัญสำคัญภายในสหรัฐมากขึ้น
เข้าใจได้ครับ คือเหมือนกับว่าเอาเงินมาลงทุนในสิ่งที่ตัวเองเก่ง และทำเงินได้ดีอยู่แล้ว เพื่อเป็นฐานให้มั่นคงขึ้น แล้วก็อาจจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องภาษีทางอ้อมได้ด้วย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งมันก็โยงไปถึงคำถามที่คุณถามเมื่อกี้นี้เลยค่ะว่า เอ๊ะ ตกลง GM จะเดินเกมยังไงระหว่างการรักษาฐานกำไรเดิมจากรถ ICE กับการลงทุนเพื่ออนาคตที่เป็น EV
ครับ มันดูเหมือนเป็นการเดินเกมสองทางพร้อม ๆ กันเลยนะครับ แบบนี้
เป็นการเดินเกม 2 ทางอย่างชัดเจนเลยค่ะ คือเขาใช้ความแข็งแกร่งและกำไรจากธุรกิจ ICE ที่เราเห็นแล้วว่ายังมีความต้องการสูงมาก โดยเฉพาะในตลาดอเมริกา ทั้งรถกระบะ SUV แล้วก็ crossover แล้วการที่เขาลงทุนพัฒนาเครื่องยนต์ V8 รุ่นใหม่ด้วยเนี่ย ก็ยิ่งตอกย้ำเรื่องนี้เข้าไปอีกว่าเขายังให้ความสำคัญกับตลาดนี้อยู่
เพื่อรักษาฐานลูกค้าแล้วก็สร้างกระแสเงินสด
ถูกต้องค่ะ เพื่อสร้างกระแสเงินสดที่แข็งแกร่ง ไปสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านไปสู่ EV ซึ่งก็ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาล แล้วก็อาจจะยังไม่ได้ทำกำไรเท่ารถ ICE ในระยะแรกๆ
อ๋อ เป็นการเอาเงินจากธุรกิจเดิมมาปั้นธุรกิจใหม่
ใช่ค่ะ ซึ่งธุรกิจ EV เองก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะคะ มีการเติบโตที่ดีขึ้นเรื่อย ๆ เหมือนกัน อย่างในไตรมาส 2 ที่ผ่านมาเนี่ย ยอดขายรถ EV ของ GM ในสหรัฐ ก็เติบโตถึง 111%เมื่อเทียบกับปีก่อน
โห 111%โตเท่าตัวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ โตเยอะมาก จนดันให้ GM ขึ้นมาเป็นผู้ขายรถ EV อันดับ 2 ในตลาดสหรัฐแล้วนะคะ เป็นรองแค่เทสลาเท่านั้นเอง
อันดับ 2 เลยเหรอครับ ไม่ธรรมดา
อันได้ดีขึ้นค่ะ แล้วเขาก็ยังขยายความร่วมมือกับ partner อย่าง LG นะคะ เพื่อพัฒนาแบตเตอรี่รุ่นใหม่ๆ ออกมาด้วย ก็แสดงให้เห็นว่าเขาก็ยังมุ่งมั่นกับ EV จริงจัง
ครับ ฟังดูแล้วก็เหมือนกับว่าเขาพยายามจะ balance ทั้งสองทางให้ดีที่สุดนะครับ ทั้งฝั่งรถน้ำมันที่ยังเป็นแหล่งรายได้หลักกับฝั่ง EV ที่เป็นอนาคต
ใช่ค่ะ เป็นความท้าทายในการบริหารจัดการอย่างมากเลยค่ะ
แล้วทีนี้ถ้าข้ามมาดูตลาดใหญ่อีกแห่งอย่างตลาดจีนแล้วครับ ที่ก่อนหน้านี้เคยดูเหมือนจะเป็นประเด็นที่น่ากังวลอยู่พักหนึ่ง ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับ มีสัญญาณอะไรดีขึ้นบ้างไหม
มีสัญญาณบวกที่ชัดเจนขึ้นค่ะสำหรับตลาดจีน ถือว่าเป็นข่าวดีเหมือนกัน คือไตรมาส 2 ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไตรมาสที่ 2 ติดต่อกันแล้วนะคะ ที่ยอดขายรวมของ GM ในจีนเนี่ยเติบโตเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า
อ๋อ2ไตรมาสติดแล้ว
ใช่ค่ะ ไตรมาสนี้โตขึ้นถึง 20%เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาสามารถกลับมาทำกำไรในส่วนของ Equity Income หรือส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมทุนในจีนได้อีกครั้งแล้ว หลังจากที่เคยขาดทุนไปก่อนหน้านี้
กลับมามีกำไรแล้ว อันนี้น่าจะทำให้นักลงทุนสบายใจขึ้นนะครับ
น่าจะค่ะ ปัจจัยหนุนสำคัญเลยนะคะ ก็คือกลุ่มรถยนต์พลังงานใหม่หรือ NEV New Energy Vehicles ในจีนนะคะ คือยอดขาย NEV ของ GM ในจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 50%เลยค่ะในไตรมาส 2 แล้วตอนนี้สัดส่วนยอดขาย NEV ก็คิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของยอดขายรวมทั้งหมดของ GM ในจีนแล้วด้วยค่ะ
โอ้โห เกือบครึ่งหนึ่งแล้วล่ะครับ แสดงว่ารถ EV กับพวก Plug-in Hybrid นี่บูมมากในจีนจริง
มาก ๆ ค่ะ ตลาดจีนนี่การยอมรับรถยนต์กลุ่มนี้ไปไกลกว่าตลาดอื่นพอสมควรเลยค่ะ
ๆ ครับผม งั้นถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดของ GM นะตอนนี้ก็คือกำลังเผชิญความท้าทายสำคัญเลย คือเรื่องภาษีศุลกากรกับการบริหารจัดการต้นทุนในการเปลี่ยนผ่านไปสู่ EV ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสองเรื่องนี้เป็นตัวกดดันหลัก ๆ เลย
ขณะเดียวกันก็ต้องพยายามรักษาเป็นผู้นำในตลาดรถ IC ที่ยังทำกำไรได้ดีอยู่ เพื่อเอาเงินมาลงทุนใน EV ซึ่งเป็นอนาคตต่อไป
ถูกต้องค่ะ
สำหรับนักลงทุนที่ฟังอยู่ ภาพแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ เกี่ยวกับแนวโน้ม หรือโอกาสความเสี่ยงของหุ้น GM
ค่ะ ภาพนี้มันบอกว่า GM กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่ค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็ต้องบริหารจัดการอย่างระมัดระวังมาก ๆ ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ บริษัทยังคงแสดงให้เห็นว่าสามารถสร้างกระแสเงินสดจากการดำเนินงานได้ค่อนข้างดีนะคะ อย่างตัว Adjusted Automotive Free Cash Flow ในไตรมาส 2 เนี่ย ก็ยังเป็นบวกอยู่ที่ 2.8 พันล้านดอลลาร์
อืม ยังมีเงินสดเข้ามาอยู่
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ยังคืนกำไรให้กับผู้ถือหุ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ผ่านการซื้อหุ้นคืน แล้วก็อย่างที่คุยกันไป ธุรกิจหลักอย่าง ICE เนี่ยก็ได้รับการลงทุนเพิ่ม เพื่อให้เป็นฐานที่มั่นคงต่อไป ขณะที่ธุรกิจ EV ก็เริ่มมีแรงส่งที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าจะยังมีอุปสรรคเรื่องต้นทุนอยู่บ้างก็ตาม
ครับ ดูเหมือนว่า แม้จะมีแรงกดดัน แต่พื้นฐานบางอย่างก็ยังดูแข็งแกร่งอยู่
ใช่ค่ะ มันเป็นภาพที่ผสมผสานกันไประหว่างความท้าทายกับโอกาสค่ะ
สรุปก็คือความท้าทายหลักๆ ก็คือการรับมือผลกระทบภายนอกอย่างภาษี การบริหารต้นทุนภายใน แล้วก็การสร้างสมดุลระหว่างธุรกิจปัจจุบันกับธุรกิจในอนาคตอย่างที่ว่ามานะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องขบคิดกันต่อยอดจากข้อมูลที่เรามีในวันนี้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนออกมาจากบริษัทในตอนนี้
คำถามอะไรเหรอครับ น่าสนใจ
ก็คือว่าเมื่อ GM ตัดสินใจที่จะลงทุนครั้งใหญ่หลายพันล้านดอลลาร์ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับการผลิตรถยนต์ ICE ควบคู่ไปกับการที่เขาประกาศเสมอว่า EV คือเป้าหมายหลักคือดาวเหนือในระยะยาวเนี่ยคำถามคือแล้ว GM จะจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ทั้งเงินทุน ทั้งกำลังคน ทั้งเวลาของผู้บริหารเนี่ยระหว่าง 2 เส้นทางอนาคตนี้ อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดได้อย่างไร
อืม การจัดสรรทรัพยากร
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะที่การยอมรับรถยนต์ EV ของผู้บริโภคในวงกว้าง มันก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่พอสมควรเลยใช่ไหมคะ บางช่วงก็ดูเหมือนจะไปได้เร็ว บางช่วงก็ดูเหมือนจะชะลอตัวลง
จริงครับ ความต้องการมันยังดูสวิงสวิงอยู่บ้าง
ดังนั้นการบริหารความสมดุลเชิงกลยุทธ์ตรงนี้ล่ะค่ะ การจัดสรรทรัพยากรระหว่างการลงทุนเพื่อรักษาฐานปัจจุบัน กับการลงทุนเพื่อสร้างอนาคตใหม่เนี่ยจะเป็นกุญแจสำคัญอย่างยิ่งเลย ต่อความสำเร็จในระยะยาวของ GM ค่ะ
เป็นประเด็นเรื่องการจัดสรรทรัพยากร และการบริหารความสมดุลที่น่าติดตามอย่างยิ่งจริง ๆ ครับว่า GM จะหาจุดลงตัวตรงนี้เจอได้อย่างไร เอาล่ะครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกข้อมูลผลประกอบการของ GM กันไปพอสมควรเลยนะครับ เห็นทั้งความท้าทายโอกาสและประเด็นที่น่าขบคิดต่อ ก็ต้องขอบคุณคุณผู้เชี่ยวชาญมากๆนะครับที่มาร่วมพูดคุยให้ข้อมูลกับเราในวันนี้
ยินดีค่ะ
และที่สำคัญขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องไอเดียลงทุนกันจนจบนะครับ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
และถ้าหากอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม หรือไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ก่อนใคร ก็อย่าลืมพิจารณาสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุนของเรานะครับ จะมีสิทธิพิเศษต่างๆ มอบให้ด้วยครับสำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องลาไปก่อน และพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆ ได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ